ตาม
นี่ดูกรรมการครับนี่ตอนนี้คุณเมธาศรีนิราชหลังจากเตะตะกร้อวันนี้เข้าน้อยไปนิดนึงนะครับเข้าน้อยไปนิดนึงตอนนี้มาทำหน้าที่ม้าเปล่าม้าเปล่าม้าเปล่าในเฟรม
ศีรษะ พระราม หมาเปล่า 10 โอ้ยหมาเปล่า8 คะแนน ไป
พี่หนึ่งไงช่วยคุยดิโอ้โหตัดสินผิดแล้วเดี๋ยวโดนอีกเนี่ย คนจับผิดผมเยอะนะเนี่ยผมบอกให้พี่เหน่งครับ
อ้าว
ผิดนิดนึงเอาแล้ว
นี่เพิ่งทำปีแรกแล้วเนี่ย
บอกค่าผิดหน่อยนักกีฬาบางโดนแล้ว
เดี๋ยวถ้าปี2ปี 3ไปเริ่มคุ้นๆแล้วคราวนี้เราสบายแล้ว
ข้างห่วงไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงผมดูอยู่พี่เหน่งไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องคุยไปอะไรแต่ผมดูสนามดูตะกร้ออยู่ไม่ให้หลงครับ
ออกงาน เดี๋ยวกูชู มือให้เดี๋ยวกูชูมือให้ไอ้จะทำอะไร
ไม่ให้หลงนะครับพระรามตามมา
เดี๋ยวกูชูมือให้
373แล้วหลักสี่จะมาแล้ว20 นาทีหลักร้อยไปเลย
อ่ะ
หมาป่า
รอบที่
คะแนน
68 2 เป็น
หมาเปล่า
1 รอบรองสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับรอบรองสุดท้ายสำหรับวันนี้หมายเลข
พ่อเขานั่งดูอยู่
8 หมายเลข 8 2 เป็น 1 รอบรองสุดท้ายหมายเลข 8หมายเลข
ข้างบวง 12 คะแนน
8
สงสัยต้องไปถ่ายช็อตเด็ดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
68 69รอบสุดท้ายวันนี้2 เป็น
เดี๋ยวกูชูมือให้
1 รอบสุดท้ายนะครับ
มาบวกในวีครับบางวีอีก15คะแนน มาบวกครั้งที่หนึ่งมาแล้ว 400 หลัก 400มาแล้ว
อะไรล่ะจ๊ะที่รัก
ไหลไป โอ้โห408แล้วด้วยโอ้โหอาจไม่แน่อาจจะเห็นหลัก8ก็ได้นะจ๊ะโอ้โห พระรามอีก15คะแนนพระรามดอมมาทัศชัยยิ่งกล้า
เข้ารอบไว้เข้ารอบไว้
ไหลไปเลย แต่ 800 900ไปเลย
ชื่ออะไรชื่อติ๊กเหรอ พี่น้องไอ้
เอาให้อยู่อันดับหนึ่งไปเลยก็ได้
นมนี่ว่า ใช่ไหม
ผมเชื่ออยู่แล้วว่า740นี่ขน
ติ๊กเนี่ย พ่อน้องอยู่บุรพา
มสำหรับเคหมูหยองนะครับ
ใช่ พี่น้องไอ้
สบายสบายไหลเกมไป อยู่ป้อนมาให้ดีเติมข้างบวง
บัตรเหลืองบัตรเหลือง
อย่าเน่งอย่าเพิ่งเข้ามาเน่งอย่าเพิ่งเข้ามา พระราม
บัตรเหลืองบัตรเหลือง
ทีมนี้เคหมูหยองครับพี่เน่งครับนี่หมายเลข4นี่ชื่อเน่งเหมือนกัน
บัตรเหลืองบัตรเหลือง บัตรเหลืองบัตรเหลือง
ชื่อเน่งเหมือนกันโสพลวิทย์ชื่อจริงนะโสพลวิทย์ศักดิ์ศรีลานะครับ ฮะแต่เน่งชื่อจริงเชิดชัยเลิกบุญรอง <laughs> ถูกไหมครับถูกไหมครับ ไม่รู้ล่ะ เชิดแต่ก่อนเชิดชัยภาพยนตร์ตอนนี้เป็นศิษย์เกสรละพอพี่ลบตายแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับก็เปลี่ยนมาใช้ศิษย์เกสรนะครับ
แต่เขาจับผู้โชคดีได้แค่2 คนจำกัดแค่2
โดดไป นะครับมาพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าสีเขียวภาพยนตร์จะมาลง
โอ้แล้วเขา เดินมาตั้งแต่6 วันแล้ว
เขาบอกไม่รู้จะลงตรงไหนเลยนะครับเพราะทางสนามตะกร้อนี่ก็เป็นเวทีประกวดร้องเพลง
อุ้ยเฮีย
ศีรษะไป ศีรษะน้องชิวน้องชิวศีรษะชิวครั้งที่สองไปเลยไปเลยชิวแต่ไป
รอบสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ2
มึงเรียกกันยังไงวะเนี่ย
เป็น 1
อ้าว บัตรสีขาว2เป็น1รอบสุดท้ายครับเอาช่วยกันอุดหนุนหน่อยครับเดี๋ยวจะได้เชียร์ตะกร้อได้เต็มที่เลยนะครับอุดหนุนหน่อยครับช่วยกันซื้อหน่อยครับรอบสุดท้าย2เป็น1นะครับ
เอา
น้ำดื่ม4 ขวดลอตเตอรี่ 2 ใบนะครับ
78 กับ 9 78กับ 8ขึ้นดีกว่า 78กับ 8 ขึ้นเนี่ยสมราคา7 7 7กับ 8 ใกล้ๆกันดีกว่า
ใบละ 40 บาทครับ ช่วยกันเลยครับรอบสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
78เงี้ย78กับ8 8 8 1อะไรเงี้ย
ตอนนี้เฮียเม้งเครียดอยากให้เข้ารอบมา
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ครึ่งเวลาเร็วดีอยู่อ่ะ
วันนี้เคให้ค่าอาหารมา500 นะครับ
หัวแล้วหัวยังเล่นหน้ากันอีก3 คนอ่ะ
แล้วก็ คุณตุ๊กสุรพงษ์เล็กวิราชนะครับคุณตุ๊กสุรพงษ์เล็กวิราช
แล้วหลังบ่วงยังไม่มาเนี่ย โดดก็ยังไม่เต็มยังเหลืออยู่เลยอ่ะไหลยังอาวุธยังเยอะอาวุธยังเยอะอาวุธยังได้อยู่
ผู้เล่นของทีมช่างวินัยก่อสร้าง ก็ช่วยค่าอาหารพี่เม้ง 1,000 บาทนะครับโอ้โหขอบคุณนะซึ้งใจจริงๆนะครับที่พวกเราเนี่ยไม่ทิ้งกันนะครับ
อาวุธยังได้อยู่ อาวุธยังได้อยู่เขียนไป
ไม่ทิ้งกัน
ไม่ถูกก็ทำบุญวัดต้องซีเรียส
อย่างพี่เม้งเนี่ยโอ้โหแกพากตะกร้อวัฒภามา30 ปีตอนนี้ขากระเดินไม่ได้แล้วนะครับมาช่วยทำบุญกับแกนะครับค่าอาหารนะครับไม่รู้ว่าแกจะอยู่ให้เราเห็นได้สักกี่ปีนะครับปีนี้ก็จะ 77แล้วนะครับมาช่วยกันครับนะฮะ
อ้าว ทำไมพูดงั้นน่ะ
ก็ช่วยกันตอนเป็นนะครับดีกว่าไปเคาะลงให้กินข้าวตอนตาย
เอาครับดูเกมกันต่อไปนะครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่
นะครับ ช่วยไปนะครับนะฮะ
4-3-3ครับทีมเคหมูหยองครับราชนาวี
ช่วยไปนะครับนะฮะ สงสารแกครับ
เวลาก็
โดดไปโดดไปเอาตอนนี้4-3-3แล้ว
เกือบเกือบ20 นาทีครับ เวลาดี
21 นาที
อ๋อ21นาทีแล้วครับเวลาดีครับเวลาดีครับ
21นาทีกว่าๆนะครับ 4-3-3 740อีก 300นะอีก
ครึ่งแรก 400กว่าครึ่งหลังอีกแล้ว
300 ไม่น่ามีปัญหา
ครึ่งหลังครับอีก400โอ้โห
30 ลูกไม่ถึงดีด้วย
อีก 350เข้ารอบเลย
เพราะมันมีลูก 15มา ไหลวีไป
อีก 310 แต้มเข้ารอบทันทีเลย
โดดไปเน่ง ทะลุตูดไปเลย
มาบ่วงมือครับ15 คะแนน
กระโดด มาบวงเน่งหมายเลข 4 เน่งโสพลวิทย์โสพลวิทย์เอาไอ้ไม่พี่เน่งก็พี่อุ๊ดเหรอวะชวนคุย
มิสเตอร์เน่งมิสเตอร์เน่ง ไง5
ชวนคุยว่าเหล้าลิตรวันนี้จะใครจะไปกิน ไหลไป ไหลเกม
ไหลครับ ไหลของ
ไหลเกมไหลเกม
ไหล 12 คะแนน
ไหลเจ้าเกม ชื่อเกมแต่ยังไม่เกมเพิ่งครั้งที่หนึ่งไว้เกม
หมายเลข9นักกีฬากองทัพบก
ไหลไป
พระรามดอมแดม
ธนกรโถทองนะนลินจำได้ไหมลูกศิษย์อาจารย์อะไรทดสอบความจำ
เอาครับขึ้นมาบ่วงมือ
อาจารย์อะไร
ตีไหลดอมแดมโอ้ยชนขอบ
โรงเรียนอะไร
น้องเฟรมน้องเฟรม
ศีรษะอยู่ที่ไหนทดสอบความจำนลินหน่อย
ถ้ายังเหลือเยอะเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะ
นี่ไงนี่ไง วัดทรงธรรม
460ครับตอนนี้
นึกออกก็ยังถ้ามึงไม่เข้าอีกลูกศิษย์อาจารย์โบราณาชำนิ อาจารย์โบราณา ครับแกเสียชีวิตแกเป็นมะเร็งนะครับเสียชีวิตไปละ ไม่เข้าอีกเอง
สิงโตเข้าด้านนู้นไม่ได้เหรอครับลูก
พระราม
มันเต็มเหรอ
ว่ายังไงพระราม ไป
เข้าได้ไหม
7-4เองโว้ย 7-4เองเว้ย
จอดหลังเวทีดนตรีได้เลยครับ
อย่าให้เข้าอย่าให้เข้าเวลาผ่านไป
จับหลังเวทีดนตรีได้เลยครับก็ไปจัดสถานที่ไว้ให้แล้วครับขอบคุณน้องๆทุกท่านที่มาสร้างสีสันให้กับวัดท่าพระ
23 นาที
นะครับ ทางนู้นพี่ก็เลี้ยงข้าวอยู่ด้วยเชิญนะครับขอบคุณครับน้องๆที่มาสร้างสีสันคืนนี้ก็สิงโตก็สนุกสนานครับหลายคณะเช่นกัน พรุ่งนี้ก็เป็นบัวผันพันโส และวันอาทิตย์ก็เป็นยูกิและปิดท้ายด้วยสิงโต
ไหลครับไหลในเกมครั้งที่สอง ไหลเกมครั้งที่สองเอาอีกลูกหนึ่งเกมอีกลูกหนึ่งให้มันเกมไปเลยไหลอีกลูกหนึ่งสิ โดดมาดอง ตั้งให้ดีตั้งให้ดีเฟรมพระราม แน่นอนจริงๆนะครับกำพลป้องประสิทธิ์พระรามครั้งที่สอง เต็มไปเลยกำพล ศรีศักดิ์ไป มา บางครั้งผมพากย์ในบางทีผมจะพูดชื่อเล่นบ้างชื่อจริงบ้างนะครับนักกีฬาเขาบอกเขาชอบครับนะดีกว่าไปพากย์เบอร์2เบอร์3นะครับพากย์ชื่อเขาหน่อยนะครับ แบบนักฟุตบอลเดี๋ยวนี้เขาพากย์ไม่พากย์เบอร์1เบอร์2แล้ว ศีรษะวีครับศีรษะบางวีอีก10คะแนน ศีรษะเต็มวี
รอบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้2เป็น1ไปเล่นอีกทีหนึ่ง2เป็น1รอบสุดท้ายครับ
ศีรษะเต็มโดดไป
เฮงเฮงทุกท่านครับ ดูหมายเลขที่ท่านซื้อไว้2ตัวครับ19ปิดสวยครับหมายเลข19ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนบัตรสีขาวผมนะครับขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้เจอกันครับเก็บเลยครับ
479ครับคะแนนไอ้497ครับคะแนนตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว24นาทีครับทีมเคหมูหยองครับ ศีรษะไม่โอ้โหศีรษะชนขอบเอาครับเอา
ทานหมดแล้วนะครับ
หลอมแดมโอ้โห ตีไหล12คะแนนยังไม่เข้าพระรามโตมา
เดี๋ยวเขาเวลาเปลี่ยนผ่านนะครับอย่าพูดมากผ่านหมดเลย
โอ้โหชนขอบบน
นะครับ ตอนนี้เชียร์กันต่อโอ้ลูกข้างหลังครับ
พระรามครับพระราม 15 คะแนนของนายชิว
หลานชิวได้ชิวอีก 15คะแนนหมายเลข2ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
500แล้วครับตอนนี้500 แล้ว
ศีรษะเข้าไปเลยศีรษะชิวอีก
ศีรษะอีก10 คะแนน เบิ้ลไปเบิ้ลไปทำเยอะๆ
10คะแนนเต็มชิว เต็มไปกี่ท่าแล้ววะเนี่ย3ท่าแล้ว3ท่าแล้วพระรามเต็มไปเลยเต็มอีกแล้วโอ้โหอะไรกันเว้ยชิว
พระรามอีก 15 โอ้ยนาทีนี้ 3ลูกแล้ว
โอ้ไม่กินอะไรมาว่าชิว
สุดยอดสุดยอด
ว่านาฤเทพนฤเทพ ไม่เกรงใจเฟรมเลยเว้ยดูดิ เอาให้เฟรมก็ไม่ธรรมดานี่ลูกนี้ นี่ทำไมแน่จริงนี่เฟรมไม่อยู่ประเภทกอหรอกลีกอาชีพนะครับเอาว่าไงเกมเต็มเข้าไป
พระราม15คะแนนครับธนาธรโถทอง
ข้างหลังให้เกมอีก 15คะแนนครั้งที่สอง
สวยโหลสวยโหลเอาให้เต็มโอ้โห
ใช่กอตัวเดียวก็
สูงมาทีเดียว
หมายเลข7ไง เบอร์2 ขอโดดไป
เฮ้ย 800มาเว้ย
โดดหมายเลข4ในเน่ง
800มาเว้ย 700 700 อย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียน 700
มาแล้วมาบวกอีก 15 คะแนน มาแล้ว โดดไปเลยโอ้โห26 นาทีกว่าเอง5 6 7แล้วโอ้โหสบาย
800มาแล้ว
สบายมา เน่งเน่งเส้นอย่างไป
ท่ายังเหลือเยอะอยู่
ขอบคุณครับมา ผมไม่เอาไมค์ของพี่เหน่งหรอกครับมาไมค์นี่มันดูดยังไงก็ไม่รู้มันบอกไม่ถูกนะ
วรวีหลังบวกยังไม่ออกเลย
มันหนักครับมันหนักครับ
นี่ก็อย่างเหมือนกัน
หนักทุกอย่างแล้วของคุณเหน่งนี่หนักทุกอย่างนะครับ
ดอมแดมก็เหมือนกัน เดี๋ยวโค้งกระโดดนี่มาแล้ว
เอาไปเชียร์ต่อเชียร์ต่อเฟรมพัดลามไปเฟรมเอาละ
ติดมาทัดแรงไม่ไหว
แน่นอนไหมเอาให้เต็มไปเลยเว้ยเฟรมเหน่งป้อนมาข้างบวงเฟรมเหน่งพัดลามเฟรมโดดไป อย่าให้ทอดเว้ยอย่าให้ทอดเว้ยอย่าให้ทอดเว้ยโดดบวงไม่เข้าอีก ไม่เข้าอีกตอนนี้27 นาทีนะครับเหลืออีก3 นาทีเราจะนับเก็บบัตรเหลืองนะครับ
เฮ้ย โอ้โหได้เสียวได้เสียวได้เสียวอะไรยังไม่เข้า
เอาให้เต็มเว้ยเอาให้เต็มเกมพลังเหลือลูกให้เต็ม
เอาครับสิงโตก็บอลแรงครับ
ให้มันเต็มไปเลยข้างบวงเน่ง แต่มาเอาละวีโดดไป
สูสีเลยครับได้บี้เลยได้บี้เลยครับขึ้น6หลัก6ก่อน
โดดไป เอาเลย ตอนนี้สิงโตกำลังมาไหว้ครูอยู่นะครับ
ขึ้นหลัก6 ได้บี้เลย
โดดเข้าไป
นี่โดดมาหน้าเข้าชน
วรวีเดี๋ยวดูเดี๋ยวได้ดูหลังบวงวรวีแน่นะครับมาวันนั้นจำได้เลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติงานประจำปีงานตรุษจีนดิมาหลังบวงแป๊บเดียวไหลไป ไหล12 คะแนน
ดอมแดมครับไหลดอมแดม
เกมไหลดอมเต็ม
ไหลเต็มแล้ว
ไหลดอมเต็มเอาละเกมไหลเต็มไหม
579 579แล้วครับตอนนี้
พระรามดอมมาไหลเกมไปดอมโดดมาเกมโดดไม่เข้า ไม่เข้าอีก
พระราม
โดดไป
ไม่ถึง
เอ็กเข้าไป
เอาครับ
นี่มาบวกในเกม
กระโดด15 คะแนน
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองเก็บให้หมดเก็บให้หมดจะ600แล้วโดดให้เก็บให้หมด700ให้เข้าแปมา
ในเกม
ข้างบวง
ข้างบวงชน
สบายสบายครับสบายสบาย ตอนนี้ชิวเข้าไปเยอะแล้วพอแล้วชิวออกมากินน้ำก่อนก็ได้นะชิวนะ
ใครจะทำลูกละ600ตอนนี้
ออกมากินน้ำก่อนก็ได้เว้ย
594 ครับคะแนน ลูกนี้เข้า 600ครับ
เปิดเอง เอาละหน้าที่เหน่งแล้วตอนนี้
ไล่ 740
นะครับ
อีก15ลูกผ่าน
พระรามดอม
โอ้ยไม่ปีนพระรามลูกนี้ไม่ปีน
ว่ายังไง7594แล้ว594แล้ว เวลาตอนนี้ก็
6เฮ้ย
29 นาทีเหลืออีก1 นาทีเราจะนับเก็บบัตรเหลือง
800 ไม่ขึ้นแล้ว ลงแล้วเพราะว่าทอดหลายนาทีแล้ว
โดดไป
อย่าเพิ่งเขียนจะเพิ่งเขียนใจเย็น
มาบวกอีก15 คะแนน
รับบัตรสีเหลืองครับ
800ไม่ขึ้น
เตรียมตัวนะครับเขียนชื่อได้เลยครับจะเริ่มนับแล้วนะครับบัตรสีเหลือง
เอาเลยน้อง น้อง วีบางวี
7
ท่านที่ถือบัตรสีเหลืองอยู่นะครับเขียนชื่อเลยครับเราจะเริ่มนับแล้วคะแนนขณะนี้
ไล่ 75ไปเรื่อยๆ 75 น่าจะผ่าน 15 ลูก คะแนน 609 ครับ
609นะครับคะแนนขณะนี้ 609 บัตรสีเหลืองครับเขียนชื่อเลย
ไล่ 14ลูกผ่าน
บัตรสีเหลืองเขียนชื่อไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่ซื้อบัตรสีเหลืองของเรา
เอ้ยไม่เข้าวะ
609
ครับใกล้นับแล้วนะครับบัตรสีเหลืองนะครับเขียนชื่อได้เลยนะครับเขียนชื่อหรือจะซื้อก็ยังได้นะครับยังทันครับ
ไม่เข้าอีก
ซื้อก็ยังทัน เอาหน่อยเอาหน่อย609แล้วอีก100 กว่าเอง
15 คะแนน
ม้าบวกครับม้าบวกหมายเลข
เรียบร้อย
มิสเตอร์เน่งมิสเตอร์เน่งเต็มแล้ว
4 เต็ม ม้าบวกในเน่งเต็มไปแล้ว
โค้งหลังมา
บัตรนับหนึ่งครับบัตรนับหนึ่ง
6 2 4
ศีรษะเคาะไป10คะแนน
6 2 4 นับ 1
ศีรษะเต็ม ศีรษะเต็มอีก10 คะแนน
634 แล้วครับ
นับหนึ่ง
6 2 4นับ1
เวลาผ่านไป 29 นาทีใกล้ 30 นาทีแล้ว
6 3 4 นับ 1 ครับบัตรสีเหลืองตอนนี้นับ
ศีรษะเต็ม
ศีรษะอีก10 คะแนนเอาวะ
ครับ
1 6 4 4นับ2
มา
ลงครั้งที่สองแล้วเฟรมเต็มไปเลย
6 4 4 นับ 2
พระรามไป แต่มา
นับ 2แล้วนะครับ 6 4 4นับ2
ไหล เอาละว่ายังไงคิวสบายสบายเข้าไปเยอะแล้วตอนนี้นับหนึ่ง
นับ 2ครับ
เหลือ10นาที
644นับ2ครับสำหรับท่านที่ซื้อบัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลยครับ
ศีรษะเต็มศีรษะเต็ม
ยังนับหนึ่งอยู่เลยเองหัวเต็มเอานับสองครับพี่เองนับสองนับสองครับ
6 นับ 2 6 5 4 นับ 2 6
ดูลมด้วยลมมือตลอด
พระรามครับพระรามหนึ่งพระรามหนึ่งอีก15 คะแนนพระรามหนึ่งอีก15คะแนน
5 4 นับ 2 6 6 9นับ
นับสองแล
69แล้วครับ
2 บัตร
้ว
69 แล้วครับ
สีเหลืองนับ 2แล้วนะครับท่านเขียนชื่อเลยครับ
74 74 ผ่าน
เต็งทายกันดูหลัก8มาแน่นอนครับ
มาแน่ครับผมก็ว่ามาแน่นะครับ
ครับหลัก 8มาแน่นอนเพราะเรานับ10แล้วยังเหลืออีก5นาทีนะครับ
เฮ้ย
นับ 2 ครับนับ2
เราแปดมา
6 6 9บัตรสีเหลืองนับ 2 6 6 9นะครับบัตรสี
82 83 น่าจะมา หลังบวงยัง ไม่ได้ตีเลยเนี่ย
ทางบวก
เหลืองนับ 2
นับสองจ้า
นับ2แล้วนะครับ
นับสามแล้วจ้า
นับ3 บัตรสีเหลืองนับ
นับสามแล้ว
พระรามชนอีก
3บัตรสีเหลืองนับ 3ครับ
ท่ายังอยู่ท่ายังอยู่
6 6 9 669 นับ
10 ลูก
3นับ3บัตรสีเหลืองยังซื้อทันนะครับสำหรับท่านที่เต็งไทยนะครับคณะนี้ก็ทำคะแนนได้เท่าไหร่เต็งไทยกันดูคณะสุดท้ายแล้วครับคณะสุดท้ายแล้วประเภทขอเสียบกอ
04 หรือว่า 80 81 เนี่ย 82ไม่ถึงแล้ว
นะครับ เคหมูหยองครับ6 6 9นับ 2นับ
78 79
นับสาม
3 ครับ
78 79
นับสาม
นับ 3ครับ
มีล้น
นับสาม
6 6 9นับ3นับ 3 อยู่นะครับนับ 3 นับ
6 6 9นับสี่ครับพี่เน่ง นับสี่
นับ4 800ไม่มาแล้ว
4 นับ 4ครับ6 6 9
พระรามเปมา
ไม่มา
นับ
ไหล
800 ไม่
4
เกมไปเลยดิ
ได้แล้ว เพราะ
ชื่อเกมมันต้องเกม
บัตรสีเหลืองนับ 4 ครับ
เหลือ 6 นาที 800 ไม่ได้แล้ว7 กว่า
เขียนชื่อลงเลขกันได้แล้วครับหลัก7มาแน่นอนครับ
ไหลเข้าไป
เราอยากเราไปไม่ได้ 7 6
เพราะหัวหลัก 8 คร
ไหล เกมไหล
หลักแปด
76 77 78
เกม
ด้วยนะครับ
79 76 ก่อน
ไหลกาไหลเกม
76 77 78 79
681นับ4 681 นับ4ครับ
ขั้วสี่เลยขั้วสี่ลูกเลย
ไหลเต็มนะไหลเต็ม
ไหลเต็ม
ข้ามบวงครับข้ามบวงในเกม
ข้างบวก 12 คะแนนครับในเกม
นับ5ครับ
นับ5
700แล้ว อ๋อ 693ครับ
693นับ 5
693 โอ้เตะ 800 900ไปเลย
693
693นับ5
74นี่มันสบาย
นับ5 ครับ
นับ 5อยู่นะจ๊ะ
บัตรสีเหลืองนับ
พระราม
5บัตรสีเหลืองนะครับตอนนี้คะแนน6
พระรามมา พระรามเป็นแฟนอีก15คะแนน
เฮ้ย
7หลัก7 มาแล้วครับ
นับ 5นับ 5
8ไม่ต้องเป็น8เลยป่ะ
703 708ครับ708นับ 5
พระรามเต็มพระรามเต็ม
พระรามเต็มครับ708นับ 5 นับ 6
นับ6 ครับนับ 6
เฮ้ย
ครับ
นับ
8 8
708 นับ
6 มาเปล่าใช่ไหม
8 2 8 3น่าจะมาว่ะ
6 711 716ครับ716ที่716ครับ
มาเปล่า
7 7 7 8ลบทิ้งเลย
นับ 6ครับนับ6นับ6
7 7 7 7 7 7 7 8ลบทิ้งเลย
มาเปล่า
มาเปล่าอีกครับมาเปล่าอีก8คะแนน
ไอ้
มาเปล่าเต็ม
8 1 8 2 8 3 8 4แล้วตอนนี้เพราะว่าแต้มไหลแล้ว
71 724 7 724
เอาเราเว้ย
724
ไม่เป็นไรนับ
724ครับ
7ครับนับ
ไม่เข้าเว้ย
724
7ตัดนับ7ครับ
722 724 724 นับ6
724ครับตอนนี้
น่าเห็นใจครับมา
นับ 6
เปิดสกอร์ก็80นะครับแล้วตะกร้อเข้ารัวอย่างนี้โอ้
724 นับ 6ครับนับ
เปลี่ยนเลขไม่ทัน เฮ้ยนับ7แล้วครับพี่เน่งครับ
6นับ 7แล้วเหรอครับ
นับ 7 ครับ
นับ 7 แล้วครับนับ
นับ
นับ
7
7 724 นับ7ครับนับ7บัตรสีเหลืองนับ7แล้วครับ
7 2 4
นับ 7 ครับนับ
คะแนนขณะนี้ 724
เข้าไปเลย
7เก่งไทยให้ดี
724
ข้างบวก 12
ข้ามบวงครับข้ามบวง
ไป
คะแนน
นับ8ครับ
นับ
73แล้ว
736
7
736
นับ 8 736นับ 8
3 6 7 3 6 เอาเลยเข้ารอบแล้วลูกอะไรก็ได้เว้ย
นับ8
ลูกอะไรก็ได้ยกเว้นลูกแปร
นับ 8
เข้ารอบเข้ารอบนับ8ดูครับ
นับ8
นับ8
นับ
หลังหลบไปเลยโชว์ไปเลยเว้ยเพลงเว้ย
8 นับ 8ครับ
โชว์ไปเลย
นับ 8 736นับ 8
บางวีโชว์หลังเหลืองไปเลย แต่อย่างว่าครับ
736นับ8
คะแนนมากแข่งขันที่หลังนะครับเอาเยอะๆเลย
นับ 8นับ 9นับ9
นับ9ครับนับ9
736นับ9นับ 9แล้วครับบัตรสีเหลืองนับ9 เอาเลย
นับ 9 พระราม
นับ9แล้วครับนับ9 แล้ว
นับ 9ก็นับ 9 เดี๋ยวนับ 10แล้วเรามาเชียร์ตะกร้อกันนะครับเดี๋ยวมาเชียร์ตะกร้อกันนับ9ครับ
นับ 9 แล้ว 736 นับ 9
นับ 9
เดินไปเลยเดินไป
เงียบ
นับ 9นับ 9
นิดเดียว นิดเดียวโอ้โหลงไม่หนีได้แล้วเนี่ย
โอ้ยไม่เข้าวะ ลมพัดแล้วครับ
นับ10พี่เองนับ 10 ครับ
นับ 10 ครับนับ10 ครับ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก
ลมแรงลมแรง
5 นาที
5 นาที
5 นาทีครับนับ 10
5 นาทีนาทีละลูกเอา
นับ10แล้วนะครับคะแนนขณะนี้
เอาเลยลูกเดียวลูกเดียว
736นะครับบัตรสีเหลืองส่งครับนับ 10แล้ว
แทง 740 ก่อน แทง740ก่อนแซงก่อน แน่นอนตีเสมอไปก่อนตีเสมอไปก่อนตี801ไปก่อนโดดไป พยายามอย่าจับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรปล่อยตกโอเคพระรามว่ายังไงเว้ยยังได้นะยังได้ยังได้ ชิวพระราม เฮ้ยอะไรเว้ยอะไรลมอย่าเพิ่งมาเว้ยลมอย่าเพิ่งมาเว้ย781 781พระลานอ๊ะปะโถย เฮ้ยยังเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไล่รอบจ้าไล่รอบเหลือ1 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้น
เฮ้ย
หลัก
ได้
เขาก็มีไม่เข้า
แปดไม่มา
1
เลย
เว้ย
นาที
ไม่คั่ว
ลุ้นแทบ
1
ไปเลยเนี่ย
ตาย
นาที
ขอ 20 แต้มเนี่ย
ไม่คั่วทุกใบ
781 แต้ม
20 แต้มมาเลย
พระลามอ๊บไป
ลูก 20แต้มมีไหม
มี20 แต้มมี
ขอลูกปิดท้ายรายการหน่อย 20 แต้มอยากเห็น
ลูกนี้แหละ ลูกนี้แหละ อยากเห็นพี่เน่งเขาอยากจะเห็น
อยากเห็นพี่
เฮ้ยพระรามมาแต่พระรามยังไม่ทัน
7
นี่ไง
เอ้ย
โดนเปล่าอีก8 คะแนนยังไม่ทัน
โอ้ยยังไม่
7 8 7
789
โอ้
8 7 8 9
ยไล่รอบมาด้วย
789 789เดียวเว้ย
เอาลูกเดียวเอาลูกเดียว ลูกเดียวปากร้อยลูก
ที่
789
เดียวปากร้อยขอ
ลูก 20อยู่ที่ 2
8พระรามก็ได้ พระรามก็ได้พระรามก็ได้
เขาเล่น 800 ขึ้นอยู่
ลูกเดียวปากร้อย
789 789ว่ายัง
ลูกเดียวโอ้โหมันกระถอกออกมาทำไมวะไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ย
มันกระถอกทำเพื่อ
เพื่ออะไรดูว่า
กระถอกทำเพื่อ
เพื่ออะไร
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
รามว่ายังไง
นิดเดียว
ได้ไหมได้
800
เอา
ไหม
ขึ้น800 ขึ้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตั้งไว้
เอาลูก
โอ้โห
ได้
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมราชนาวีครับทำคะแนนได้ 799
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยไม่ได้ปากร้อยไว้ลูกเดียวเอง
ก็เป็น
คะแนนครับ
789เลขสวยนะครับ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่า
เลขสวยครับ
789
นี้ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วก็รอดหลวงทุกท่านเลยนะครับ
789 ก็เป็นว่าประเภทขอเสียบกรหรือประเภทกรนะครับ
ขออภัยครับ 789ครับ 789พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีมที่ทำคะแนนอยู่อันดับหนึ่งก็ได้แก่วราพรอันดับ